สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววาว สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ Facebook พบพ้อกับทุ่งนาตาหวาน มื้อนี้ ได้มาแล้วแล้ว จุฬาเมตรเจ็ดสิบนะครับ ต้องการปะทะ เขาบอกว่าต้องการปะทะลม ปะทะลมแห้งนะครับ แต่ก็บ่บ่รู้ว่าสิแห้งส่ำไหน นี่ เมตรเจ็ดสิบนะครับ เป็นสาย สายแข็งนิดนึง สายแข็งนิดนึงลมมาจังแห้ง เขาจะมาเบิ่งกันว่า ระหว่างวาว ระหว่างวาวกับลมอันใดสิแพ้กันอันใดสิชนะ ถ้าวาวลงก่อนปีกหักแสดงว่าวาวแพ้แต่ถ้าลมหมดก่อนแสดงว่าลมแพ้ เขาสิเอาเวลาบ่ายโมง บ่ายโมงนะครับ แต่บ่ายโมงยังอยู่ก็ถือว่าเสมอกัน นะ ลมทั้งวาว เดี๋ยว ขออนุญาตมัดเขาวาว มาเสียจะเข้าก่อนครับ มาแล้วลุกลุกเข้านี่มาแล้ว เดี๋ยวเขาสิมาโยนกันละ เอาละประมาณนี้นะครับเนาะ นะ ใกล้ไหมบ่ ลงมาแล้ว โยนใส่เลย รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โห ลมแห้ง ทุกคนเห็นทางแห้งเนาะครับเนาะอุ่นไปแล้ว แดดช่วงเช้านี้มันแห้งตามันเลี้ยวไ่เห็นเขาผมรู้ว่าวาวไปทางไหน โอ้นไปแล้ว ตั้งลำได้แล้วครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ้งทั้งหน้ากันครับ เพราะว่าเบิ้งอยู่ตรงนี้มันบ่เห็น แดดมันแย่งตานะครับขออนุญาตพักคลิป เอาแล้วครับ <coughs> มาแล้วครับ อยู่ข้างหน้า ฟังเสียงสนุกค่อนข้างดังครับ เดี๋ยวป้องป้องไม้ก่อนลมให้ลมบ่เข้าไม้นะครับเนาะ ลมบนก็ <coughs> เดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็เบานะครับ กระชากกระชากว่าห้อง เป็นจุฬาเมตรเจ็ดสิบนะครับ อ่า เขาจะเอาไว้ประมาณบ่ายโมงต้องเอามาเอาลงนะครับขาล้มบ่เหมือนก่อนหรือว่าขาว่าเอาบ่เสียหลักกี่หักก่อน ตอนนี้ก็เก้าโมงเสร็จ โอ้โหเสียงสนุกค่อนข้างดัง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปปล่อยเสียกออกอีกนะครับ ออกอีกสัก สองร้อยเมตรว่าจะเป็นยังไงขออนุญาตพักคลิปอีกรอบครับ เอาแล้วครับ โอนปล่อยขึ้นยางสูง อยู่ประมาณเกือบ เกือบสองร้อยเมตรนะครับ ลมบนก็ถือว่า ก็แห้งอยู่ แต่ก็บ่ถือกับว่าเป็นลมนรกเนาะครับเป็นลมปกตินี่นะครับ ลมก็สิประมาณประมาณสิบ สิบสามสิบสี่กิโลเมตรนะครับ สิบสามสิบสี่ลมข้างบนนะครับ กล้องอาจจะว่าโฟกัสปานใดเด้อ วาวก็ไปตามตามแรงลมนะครับ รู้สึกว่าเขาจะกินใส่ใส่มือเขาหน่อยนึง กินใส่มือเขานะครับเนาะ นะ แต่ลมของบนบ่ค่อยมีปานใดเพราะว่าเขาก็ลดลดระดับลงมาแล้ว ลักษณะนี้ย่านเสมอกันอยู่ครับแต่ว่าว่าอ่า ลมอาจสิแพ้ก็ได้เพราะว่า ช่วงเช้าแล้ว ช่วงเวลาประมาณนี้ก็ลมยังบ่ทันมานะครับ โอ้โหโอ้โหสัตว์ขึ้นแล้ว ได้ยินบ่ครับนี่เสียงสนุกบ่ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวก็จะมีจุฬาอ่า กันล้านนะครับ เมตร เมตรหกสิบสีแดง ติดพึ่งเสร็จ จะเหลือปรับปรุงนิดๆน้อยๆประดับใส่เครื่องประดับนิดหน่อยแล้วก็เอา สนูใส่ปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาลุ้นลุ้นกันว่าอ่าสีแดงมันสิขึ้นหรือว่าขึ้นไม้ล้านนะครับ เป็นไม้ล้านเป็นไม้ล้านค่อนข้างเป็นไม้ล้านอ่อนบ่เป็นไม้ล้านแก่นะครับ ผมท่านแน่ใจเดี๋ยวเขาจะมาลุ้นน้ำกันอีกเทียนึง ลมของบนกับว่าค่อยมีหรอกครับ สู่หมู่บ้านไม่ได้หมู่บ้านลมแห้ง ฮัลโหลครับลมมาแห้งเขาก็สินิ่งอยู่ครับ ตัดขึ้นแล้วตัดขึ้นแล้ว เอาจังไดคลิปนี้ ทุ่งนาตาหวานเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากคือเก่าละกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเลยนะครับ ทุ่งนาตาหวาน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ